สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าว ภูไทครับ กับช่องบ่าว ภูไทครับมื้อนี้มา ไถให้กับทีมงานครับ นี่ครับคันนี้ครับ สี่สิบเก้า ตอนนี้อยู่ทางเที่ยงอยู่ครับ ห้าสิบเอ็ดกับสี่สิบเก้าอีกคันหนึ่งอยู่เทิงครับ เดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งใกล้ๆ มันชนหน่อยครับ อาจจะย้อนแสงนะครับแดดแห้งนะครับ คลิปนี้อาจสิมีหยังนะครับฮ้อนแดดครับ แดดแห้งครับ ไถเปิดหน้าครับ ไถเปิดหน้าเอาไว้ถ้าปลูกอ้อยเอ้ย ปลูกมันครับปลูกมันก่อนแล้วก็จั่งปลูกอ้อยครับ เบิ่งอ้อยครับ อาจสิ บิดแหน่ครับ ลางคันก็ คนขับคน คนมือครับเพิ่งหัดขับคันห้าสิบเอ็ด ก็คือ ขับมือครับ กับคันนี้ครับสี่สิบเก้า คันนี้เพิ่นเพิ่งมาหัดขับครับกับคันห้าสิบเอ็ดเพิ่งมาหัดขับ ทีมงานเดียวกัน เพิ่ง เพิ่งมาขับครับ คนที่ขับเป็นมีอยู่ครับ เฮ็ดธุระคันทางหลังเคยผู้ใหญ่ครับ ห้าสิบเอ็ดคันคันแรกนี่คือของผมครับ ย้อนแสงนี่นะครับ <laughs> จะพาไปเบิ่งสี่สิบเก้าคันนี้ครับ มาทำกันสามคันครับวันนี้ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามครับ สิบ สิบห้านาฬิกาครับ เอาพานเอาได้นะ พานมีมนต์นั่น พานมีมุนมัน ปกลง พานมีมุนอ่ะไป ขาไม้ อาจสิว่าไม่ร้ายนะครับ <laughs> ว่า ว่ามีเก่งเนาะครับ ตัวนี้เคยผู้ใหญ่ครับเชียร์ลุ้นครับ คานบะหมี่ล้มครับ ต่อร้ายครับครับต่อเนี่ย ต่อฟังดินนะ ไปมีพร้อมกันครับตะกี้ทายกันเลยก่อนครับ บัดนี้ทายพร้อมกันได้เห็นหมดทุกคันเนี่ย ย้อนแสงนี่นะครับ ก็เลยยังหูเพื่อกับคอมเมนต์มาได้ครับเด้อ เรื่องที่หูก็สิตอบนะครับเรื่องที่ไม่หูก็อาจสิ ตอบไปว่าไม่รู้นะครับเนาะ ตอนนี้ ห้าสิบเอ็ดครับ รถผมเองครับ แต่ว่าคนขับ เพิ่งหัดขับครับ อาจสิดีอันนี้นะ ห้างก็มียอมโปร่งสุดเลยครับ ปกติต้องเอาลงก็นี่ครับ อันนี้ซื้อน้อยเดียวหนึ่งครับ เด้อ โป่งลงแน่ห้างนั่น โป่งลงแน่ห้างนั่นนี่ก็ถึงฟ้าคุณ
ลอยบนว่า
ทุยขี้ดินมาที่ซื่อ โอ้ย
มันขา
มัน
ลองเลย
จับจังหวะรถมันได้ที่เหรอ รถมันติดหน้ากะคอยย่อขึ้นแล้วก็โป่งลงคือเก่า เวลารถมันติดหนักมันสีบืนๆเนี่ยก็โยกขึ้นแล้วก็ปงลง
โยก
มีเมียนว่าโยกไว้เลย เพราะฉะนั้นก็ ก็จบคลิปที่นี้เนาะครับเนาะ ผู้เหลือเข้ามาเบิ่งกันอย่าลืมติดตาม ช่องบ่าว ภูไทไหมนะครับผู้ใดติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ฉันก็จบคลิปที่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ